สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูของเราคือผัดลูกชิ้นปลาแดงนะคะ ใส่ใบยี่หร่านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำผัด กะเพรา ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา ที่ใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาที่เราใส่พริกแกง ปุยใส่พริกแกงเป็นเส้นๆนะคะ ปุยหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็จะมี พริก โขลกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ต้นหอมซอย อันนี้เป็นใบยี่หร่านะคะ ที่เราจะใส่วันนี้ก็เป็นมี น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ปุยก็จะใส่ พริกลงไปนะคะ วันนี้เราจะผัดเครื่องปรุงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย เพราะว่า ลูกชิ้นปลาเรา สุกแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วปุยก็จะใส่ต้นหอมก่อนนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปนิดนึง ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผัดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้หอมสุกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะต้นหอมก็สุกแล้วเรามาชิมรสชาตินิดนึงค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะลูกชิ้นปลาที่เราหั่นไว้ อันนี้ลูกชิ้นปลาปุย ใส่กับ ใส่พริกแกงลงไปเพิ่มสีสันนะคะ ก็ลองทำดูค่ะหลากหลาย แต่กลิ่นออกมารสชาติออกมาก็คล้ายๆทอดมันปลานั่นแหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ไม่ต้องผัดนานนะคะเพราะเขาสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยนะคะทุกคน ตั้งชื่อว่า ผัดยี่หร่า ลูกชิ้นปลาแดง นะคะ หอมมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เป็นไง น่ากินไหมคะเมนูนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเมนู ผัดลูกชิ้นปลาแดงใบยี่หร่าก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาเมนู ดัดแปลงง่ายๆมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน